วะ ไป
เห็นปอบ ปอบกับปอบแบบ
ปิยวัฒน์ ฉันนำ
นั่งลงเถอะ
ปิยวัฒน์ใครวะ
ย่านบ่เห็นนี่แหล้ว
สวัสดีครับ
อืม
<coughs> ซอยจุพี่น้อง กินแล้วรวยกินแล้ว
อ๋อพอดีอาจารย์ออกไปธุระข้างนอกครับผมรับสายแทนอาจารย์ครับ
สุขภาพแข็งแรงว่าซั่น เพราะว่าซอยจุอันนี้
ครับผม
เพราะว่าปู่ฤาษีเพิ่น
อ่าไปกับด็อกเตอร์ครับ
เอามาให้ เพิ่นเห็นแต่ในคลิป อยากให้สายัณห์
ไปทำความสะอาดบ้านอยู่ครับ
ซอยจุให้เบิ่งว่าซั่น
แต่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับตอนนี้อยู่ขอนแก่นครับผม
เลยสิ
ครับผม
ตามคำสั่งเพิ่น อันนี้ก็
อืมเอาแก้วไปใกล้ๆ
ครับครับสวัสดีครับ
มาแม่ฟ้า มานั่งแม่ฟ้า
นั่งฟังนี่ฝากนั่งฟังนี่ นั่งฟังนี่กับพ่อ
อืม
สแกน
ว่าจนกินเอาแล้ว
กินตับไหม
อาหารเสือ
วันนี้กินตับ
โอ้ทำหนาแซ่บๆบ่ครับ เอ้ย
มันน่าขมเนี่ยน่าแบบนี้ นี่ก็ปลุกเสกมาแล้ว เป็นปอบรอบต่อไป <laughs> ปอบที่โดนปลุกเสกมาแล้ว มา วันเกิดเสียออด แต่ว่าบ่ทันได้แม่นฮอดวันเกิดดอกมื้อนี้เป็นวันแม่เพิ่นเก็บท้อง มาก่อน
เอาอาจารย์เพิ่นไปใส่ละ
ไปพุ่น
แม่นเพิ่นหิวข้าวแล้วบ่
มาแล้ว เพิ่นพา ลูกศิษย์น้อยไปหาซื้อขนมมาให้
แอลหมดร้านแล้วไหมเนาะกลับมา
จักมันสิซื้อเอาหยังแหน่ดอก
ปู่ปู่สิว่ามื้อหน้าบ่ไปแล้ว <laughs> บ่หิวมาบ่ไหวนะ
วาง
เออมันขึ้นน้ำเจ๊
กินน้ำกูงามเอ้ย
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
นางนี่กินแต่ตับอย่างเดียวเลย
เอาที่ซื้อ
ตับบำรุง
น้องฟ้ามักตับ ตับ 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 ตับ
ว่าแต่มาจะบอกข่อย ฮะ ดิ หยังหนัก หยัง ตีกันนอนทำ เกิดมีตาของหนู
เว้าได้แม่กินก็ได้ชวนผู้บ่าวกินตับไง
มันเสียบเนาะ
อืม
ปากบ่ได้มันแซ่บหลาย
จะบ่เคยกินบ่เคยกินของดิบเลยอะ
กินแล้วแซ่บเลย
ติดใจเลย
ได้กินแล้วสิบ่กินของสุก คันได้ผัวก็สิบ่ลวก
ถ้าถ้าเกิดว่าเคยกินสุกได้ผัวก็ต้องลวกก่อนบ่
แม่น
เพราะมันขาดเชื้อ แล้วจั่งใด
แต่ส่วนมากสิลวกเมียน่ะก่อน
อืม
เสียหลาย
อืม
เสื้อหยัง
เสียบ้า
ถ้าซื้อ
อ๋ออันนั้นมันเจ้ามันข่อย
ถ้าซื้อถุงถือ เพราะว่า
เอากินก็เอาเลย
เป็นตลาดทุ่ง
มาแม่ไอ้
ยินบ่
ไอ้มาแม่
โอ้ออกทีวีผมไม่ออก
เว้ยมันออกทีวีอยู่ไส หาว่าไป
บ่กันไปนำอาจารย์กับคนไปประเทศใดเขาก็สิได้เห็นนะ
อืมคนรอ
โอ้มาแล้ว
คนรอเขากล้องจะบาดเด้อ
ไปจุ เฮ้ย
ไป
ไปซื้อมาเองด้วยนะ
อืม
แล้วเป็นผู้ไปซื้อให้
นั่นแหละเขากล้องจะบาดเด้อ
ตรวจตรวจเด้อพี่น้องเด้อมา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  เอานึกว่าไรสด
บ่แหละ ใช้ไว้แปดปีค่อยลง
ก็จะกินได้
มาสุขสันต์วันเกิด
นางไรแมงวันอยู่
แต่ว่ามื้อมื้อแม่เจ็บท้องนี่สำคัญกว่าเด้ มื้อ แม่ที่เจ็บที่ปวดที่ทรมานก็คือมื้อเพิ่นเจ็บ มื้อ ลูกตกออกมาแล้วมื้อเพิ่นดีใจเด้
เจ้าตกโทท่าใดห้องน่ะหัวล้านไปนี่เนาะ
แล้วก็แม่คอยไอซื่อคอยฟ้องออกมา
เนี่ย มันก็เลยหัวล้าน
ตำเงายั่ง
ใครอยู่เขียวยังมีมาอยู่นะ
มีมาอยู่หัวไหล
เขาเขาสิมาส่งเขาถึงต้น
อย่าง
เขาจะไปตีบนเสาเขาสิว่าสิมาส่งสิ
กินปลากิน
บอก
กินน้ำพุ่น น้ำปานะ เอามาทำไม
บ่
เพิ่นปลุกเสกไว้แล้วเด่นก็ได้
บ่โถใหญ่ขนาด
ผ้าขี้ริ้ว
อ่าเสร็จ
ผัดเสร็จน้องดาว กินเนี่ยกินฮอดมันเนี่ยผัดเสร็จซั่น
ปิ้งปลาก็แบบฉันจะไปตลาด
ผู้ใดบ่เคยกินก็ว่าบ่แซ่บแต่เคยกินแล้วมันก็เป็นยา
โอ้ งานผมใหม่ผมไม่ตีแล้วเนี่ย
ตลาดมันตลาดแรงไม่ใช่ตลาด
แซ่บ บำรุงพร้อม
เข้ามาประมาณสี่โมงห้าห้าโมง
คำไทยตลาดแรง
เอ็ดดี้
เธอไปเดินเยอะมากเคยไปยัง
อยู่กองควาย ผัวยายแขก
ก็ไปเมื่อเช้านี่ไง
ไม่ทำไม่มีอะไรแต่ตอนเย็น
มันกำลังมา
ตอนเย็นยังไม่เคยตอนเย็นเคยไปแต่ต้นตาล
ไปตอนเย็น อาจารย์มาให้ไปเลย
มากะ จัดให้ตัวป้า
ต้นตาลมันเป็นเสื้อผ้า
ก็นั่นแหละบอกเคยไปแต่ต้นตาล
เมื่อวานนี่ก็หูหลูบไปเที่ยนึงแล้ว
มื้อนี้ก็ให้หัวไถเลยเด้
เอาว่าเรื่องของที่มันบ่เป็น
เอามีสังคมเห็ดตัว
บ่เป็น
เอามาขอสิเห็ดให้เอามา
เขี่ยหาเลย
ถนัดซ้ายเนาะ
ได้
ขอถนัดซ้ายเนาะ
ขี่ท้ายควงตับ ตับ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 
ตับ ตับ
อันนี้ก็ขี้ไส้
ขี่ท้ายควงตับ
เจ้าก็บ่อันเอาอัน
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็มา
มีสังคมเพื่อขี้ไส้เด้
มากระตุ้นให้ อาจารย์มาแล้ว
เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อมา
เดี๋ยวอาจารย์มาก่อนพุ่น
เด้
มาแล้ว
เออ
ไม่ไหว
มาแล้วมาแล้ว
อาจารย์ผู้ซึ่ง
มื้อนี้ อาจารย์เพิ่นจัดให้
น่ะอย่ามาแย่งตับเด้อ
มาแบบเต็มๆเลย ยังบ่ทันหมดเด้
เอาลงถังเลยป๋าลงถังเลย
เพี่ย
ตับตับ
เต็มหม้อเลย
ฮะ ผมจะเอาใกล้ๆไม่ได้เลย
อืม
อุ้ย
เจ้าของ
นี่แหละได้ดูแต่ใน YouTube วันนี้ปู่ฤาษีได้เห็น เต็มตาเลย
สดสด
สดๆเลย
บัดนี้
โอ้ย
แต่ก่อนเพิ่นเบิ่งแต่ใน
บัดนี้
YouTube
ดูดูในแต่
อืม
YouTube เห็นดู
บัดนี้ปู่ก็ได้เบิ่งแล้วบัดนี้
เออเป็นเอฟ
ปู่ก็เข้าไปข้างใน
ซีบาดนี้ซื้อมาให้กินเอง
คือบ่เขาพวกนี่
เป็น เอฟ ซี ได้ปูเป็น เอฟ ซีเพิ่น
พ่อ พ่อคือบ่เขาพวกนี่อันนั้นเอาไปดึงเขาอันนั้นได้ลูกกุ้งใหญ่อ่ะน่ะ
ยักษ์มึงไปเอาของขวัญมาให้พ่อออดเด้อวันเกิดเพิ่นไปเอานมมาให้เรา เกิดไม่ต้องกินนม